สิ่งที่ขาดไม่ได้ในกองถ่ายเนี้ยก็คือครีมกันแดด
ใช่
เป็นยังไงน้องสำหรับไอ้ตัวนี้เอาจริงคือทำไมน้องถึงไปรู้จักครีมกันแดดของ AURA ME ตัวนี้
คือครีมกันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากๆค่ะ คือทุกคนเลยก่อนที่จะก่อนที่จะลงเครื่องสำอางต่างๆเนี่ย
อืมอืม
พี่ช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาก็จะแบบว่าใช้ครีมกันแดด ต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบว่าซึมง่ายแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อ
ฮะ
เพราะว่าเราต้องอยู่ท่ามกลางแดดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วตัวนี้แบบทุกคนชอบในกองชอบมาก
คือเอาง่ายๆ AURA ME ตัวนี้ครีมกันแดดตัวนี้ผลิตมาเพื่อคนไทยถ้าสมมติเราคิดถึง AURA ME จะคิดถึงแป้งถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยคือมันจะกันน้ำก็เนื่องจากเราไปอยู่กลางแดดมันมีเหงื่อเยอะอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
แล้วก็กันเหงื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ให้มัน
กันเหงื่อ ใช่และที่สำคัญแบบว่าหน้าเราดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องลงรองพื้นค่ะ
ค่ะ
ฮะ
เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อซีซีครีม
อืม อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
ซีซีครีมก็เหมือนกับบีบีใช่ไหม
เหมือนใช่
ซึมเข้ากับผิวได้
แต่มันจะซึมเข้าไป
ก็คือแทนแป้งได้เลย
เลย
อ๋อแล้วซีซีกับบีบีกับมันต่างกันยังไงซีซีกับบีบี
อืม
อัน
อ่าในความรู้สึกของด้าแบบซีซีอ่ะมันจะเหมาะกับผิวของคนไทยมากกว่า
อ๋อเหรอ
มันจะมีความแบบว่าสองสีมากกว่า
อ๋อเหรอคือมันจะปรับสภาพให้ bright ขึ้นเลย
ใช่คือแบบว่าอย่างเรามีมีรอยสิวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกลบรอย
อ่า ฮะ
อืม
ค่ะแล้วก็ทาแป้งแบบทับได้เลย
ค่ะ
ความพิเศษแต่หนูใช้เออครีมกันแดดไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
AURA ME มันแตกต่างจากครีมกันแดดอื่นๆยังไงได้บ้าง
ค่ะ คือหนูใช้มาแบบหลายยี่ห้อมาก แล้วก็หาสิ่งที่แบบเราชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอมาเจอตัวเนี้ยคือเรามีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราเพราะเราต้องอยู่ท่ามกลางแบบว่าแดด
อืม
แล้วเราต้องมีเหงื่อ เราไม่อยากให้แบบว่าเหงื่อที่ผสมกับน้ำเนี่ยผสมกับครีมกันแดดแบบลงมาที่ตาแล้วแสบเงี้ยค่ะ
อืม เออมันไหลมันเหมือนน่ากลัวเนาะ
ฮะ
อันนี้คือไม่ไหลเลย
อืม โอ้เลิศ
เอาตัวนี้มันช่วยคุมควบคุมความมันได้หมดเลย
ใช่ ควบคุมความมัน แล้วก็ทำให้หน้าเราแบบว่ายิ่งทาแล้วมันยิ่งแบบไบรท์ขึ้น
ดูมีออร่าใช่ไหมหนู
อ๋อ ฮะ
อืม
AURA ME Sun All Day Shield นี่เขาบอกมี S แน่นอนอย่างที่บอกว่าแดดตอนนี้เราหน้าหน้าร้อนนะฮะหน้าร้อนตอนนี้บางบางพื้นที่เนี่ยอากาศทะลุสี่สิบองศาไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เอส พี เอฟ มันสำคัญพอสมควร
ค่ะ
เอส พี เอฟ ของตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้คือ ห้าสิบ นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก บวก บวก
อืม
บวกสาม
อืม
บวกสาม
บวกเลย
บวกเลยเพราะว่า
ก็คือเหมาะกับกันแดด
ใช่ เมืองไทยมันร้อนมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การที่การที่มี เอส พี เอฟ ขนาดนี้หนูว่ากำลังดีเลยกับ
อืม
อืม
เมืองไทย
กับเหมาะกับเมืองไทย
ค่ะ
อย่างที่บอกมันจะช่วยปรับเหมือนเป็นเป็นฟิล์มอะฮะอย่างที่บอกว่าหน้าของคนไทยตอนนี้มันควรจะมีฟิล์มกรองแสง
ค่ะ
ใช
ที่จะไม่ให้
อืม
่
โดนหน้าเรา
คือราคาตัวนี้คือมันจะมีแบบบำรุงค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแร่ น้ำแร่แล้วก็ผสมกับวิตามินด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวดูลอง
อืม
อ๋อ
เนื้อครีมต้องให้โชว์
ไหนขอดูเนื้อครีมเป็นยังไงนะฮะ